เรื่องไซปอหยี บทที่ 84 ระหว่างเลี้ยงกันนั้น เล่าคังอ๋องเล่าถึงพวกข้าศึก ล้วนแต่มีกำลังฝีมือเข้มแข็ง และมีวิชาความรู้ต่างๆ ให้เพกเซียนซือฟังทุกประการ เพกเซียนซือหัวเราะและว่า ข้าพเจ้ามาช่วยท่านแล้วไม่ต้องวิตก ต่อให้พวกข้าศึกมีดีมาสักเท่าไหร่ก็ไม่ต้องหวาดกลัว ซึ่งข้าพเจ้าจะช่วยเหลือท่านโดยเต็มกำลังและสติปัญญา เล่าคังอ๋องได้ฟังถามว่า ท่านจะคิดอ่านประการใด เพกเซียนซือตอบว่า ต่อไปนี้ท่านไม่ต้องใช้ทหารออกรบ ให้เสียกำลังและเสียชีวิตโดยใช่เหตุเลย แม้แต่หญ้าข้าพเจ้าก็สามารถใช้ให้สู้รบกับข้าศึกได้ ถ้าท่านไม่เชื่อจงคอยดูเถิด เล่าคังอ๋องได้ฟังก็ยิ้มตอบด้วยความพอใจ ครั้นต่างคนเสพสุราอาหารกันอิ่มแล้ว เพกเซียนซือจึงบอกแกเล่าคังอ๋องว่า ขอให้ท่านจัดทหารสัก 5,000 คนไปหาหญ้าฟางมากองไว้มากๆ แล้วข้าพเจ้าจึงจะสั่งการต่อไป เล่าคังอ๋องได้ฟัง จึงสั่งทีอังลุยคุมทหาร 5,000 ไปหาหญ้าฟางมากองไว้เป็นอันมาก แล้วเพกเซียนซือจึงให้ระดมแรงทหารทั้งหมด ช่วยกันทำเป็นรูปหุ่นถืออาวุธต่างๆ เป็นจำนวนตั้ง 20,000 ตัว ครั้นแล้วเสร็จ เพกเซียนซือก็ทำพิธีอ่านมนต์ปลุกเสกเรียกภูตผีปีศาจต่างๆ ให้เข้ามาสิงสู่อยู่ในรูปหุ่นเหล่านั้น กระดุกกระดิกได้และกลายร่างเหมือนคนธรรมดา แล้วเพกเซียนซือก็บังคับให้ทหารหุ่นเหล่านั้นไปซุ่มอยู่ตามหน้าที่ต่างๆบนเชิงเทิน รอบกำแพงเมืองซัวไซ ฝ่ายเตียวบูจงไทจือกับซังซือยง เมื่อตีหักออกจากเมืองซัวไซได้แล้ว ซังซือยงก็ยังเรียกมีดซังต่อ กลับคืนมาเป็นสองเล่มคู่กันตามเดิม และพูดกับไทจือว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่เป็นห่วงเชยสวยมาด้วยแล้ว จะติดตามไปฆ่าไอ้เต้าหยินสองคนนั้นเสียให้จงได้ เตียวบูจงไทจือว่า เราเห็นทหารฮวนมีมากมายนัก ถ้าจะบุกรุกเข้าไปอีก ก็จะต้องเสียเวลาฆ่าฟันกันอยู่ช้านาน ต่อเมื่อเรามีกองทัพยกมาเมื่อไหร่ ถึงค่อยคิดอ่านตีหักเข้าไปไม่ดีกว่าหรือ สั่งซือยงไม่ฟังย้อนถามว่า ถ้าเช่นนั้นเชยสวยจะเดินทางต่อไปแห่งใดเล่า เตียวบูจงไทจือตอบว่า เราไม่อยากจะเดินทางผ่านไปทางเมืองโลจิวเลย เพราะกลัวว่าจะเจอนางไซปอหยีนัก ด้วยนางเป็นคู่มั่นของเราก็จริงอยู่ แต่หน้าตาของนางน่าเกลียดน่ากลัวจนเหลือกำลังที่เราจะร่วมรักหลับนอนด้วยนาง แม้นเข้าใกล้ก็ได้กลิ่นเหม็นสาบเหม็นสางคล้ายปีศาจ ทางนี้ก็เวรกรรมของเราแท้ๆจึงไปเสี่ยงพวงใช้กิ่วได้นางมา และไม่รู้จะคิดอ่านประการใดจึงจะหลีกเลี่ยงไปเสียให้พ้นได้ ครั้นจะไม่ไปแวะที่เมืองโลจิวหรือก็กลัวพระเจ้าแผ่นดินกับพระบิดาของเราจะกริ้วเอาว่า เหตุไรจึงไม่เข้าเฝ้า เราจึงมีความกลุ้มใจเหลือเกิน ตรัสแล้วถอนพระทัยใหญ่ พอเดินทางไปสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงกลองและเล่าโก้ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่เบื้องหน้า สังซือยงจึงพูดขึ้นว่า คงจะมีกองทัพผู้ใดยกมาเป็นแน่ เราควรแอบดูอยู่ก่อนเถิด หากเป็นกองทัพไอ้พวกศัตรูมันมาช่วยกันแล้ว เราจะได้คิดอ่านกำจัดเสียแต่ต้นมือ เตียวบูจงไทจือก็เห็นชอบด้วย จึงพากันเข้าไปซุ่มอยู่ในซุ้มไม้ข้างทาง พอขบวนทัพผ่านมาถึงก็เห็นลักก่องั่งกับลิบใบเหลง ขึ้นม้านำหน้าขบวนและบ่นกันมาโดยว่า ไทจือของเราจะเป็นประการใดก็ไม่รู้ ถ้ายังไม่ถูกไอ้พวกข้าศึกมันฆ่าตายก็นับว่ายังมีบุญวาสนาอยู่ ถึงจะอย่างไรเราก็ต้องตีหักเข้าไปในเมืองสัวไซ ช่วยแก้ไขเอาไทจือออกมาให้จงได้ สังซือยงได้ยินดังนั้นก็ขยับปากตะโกนเรียก แต่เตียวบูจงไทจือยกพระหัตถ์ขึ้นปิดปากไว้ทัน แล้วตรัสเบาๆห้ามว่า อย่าเรียกเขาเลย จงปล่อยให้ไปก่อนเถิด เพราะเราคาดคะเนว่า นางไซปอหยีคงเป็นแม่ทัพมาด้วยเป็นแน่ สังซือยงได้ฟังก็นิ่งอยู่ ต่อสักครู่ขบวนทัพหลังเดินผ่านมาถึง ก็เห็นธงแม่ทัพ มีชื่อนางไซปอหยี และตัวนางไซปอหยีก็ขี่ม้ามาหน้าขบวน ดูท่าทางองอาจดุร้ายยิ่งนัก สังซือยงไม่รู้จัก จึงกระซิบถามไทจือว่า หญิงคนนั้นใช่หรือไม่ ที่ชื่อนางไซปอหยีเป็นคู่มั่นของเชยสวย เตียวบูจงไทจือตอบว่าใช่ เราแอบดูอยู่จนกระทั่งกองทัพนางไซปอหยีเดินไปหมดขบวน ไทจือค่อยรู้สึกดีพระทัยตรัสกับซางซือยงอีกว่า ท่านจงรีบไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินกับพระบิดาของเราด้วยกันเถิด อย่าทันให้นางไซปอหยีกลับไปพบกับเราได้ สังซือยงหัวเราะละว่าเรื่องเท่านี้ดอกหรือ ถึงเมื่อตะกี้เชยสวย ห้ามมิให้ข้าพเจ้าร้องเรียกลักก่อง้างลิบใบเหลง ซึ่งอันที่จริงหน้าตาของนางก็น่าเกลียดน่ากลัวอยู่ แต่เมื่อเป็นคู่มั่นกันแล้วข้าพเจ้าก็พลอยรู้สึกจนใจด้วย ไทเจอตรัสว่าเพราะเหตุนี้สิ เราจึงไม่อยากพบเห็นหน้านางเลย ว่าแล้วชวนกันออกเดินทางมุ่งไปยังเมืองโลจิว ฝ่ายนางไซปอหยีเหตุที่ยกกองทัพมานั้น ก็เนื่องด้วยทราบความจากลักก่องั่งกับลิบใบเหลง ควบม้าตะลีตะลานมาบอกตั้งแต่แรกว่า เตียวบูจงไทจือกับเองยงหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อสังซือยง ได้ถูกเจ้าของโรงเตี๊ยมวางยาเบื่อ จับมัดใส่กระสอบบรรทุกเกวียน มากลางทางได้ถูกควมสงเต้าหยินกับปักเต็กเต้าหยินแย่งเอาไปอีกต่อหนึ่ง และคงจะนำไปส่งแก่เล่าคังอ๋องยังเมืองซัวไซ ครั้นนางไซปอหยีได้แจ้งดังนั้น เมื่อแรกก็มีความโกรธเคืองลักก่องั่งกับลิบใบเหลง จึงตวาดเอาด้วยเสียงอันดังว่าเราใช้เจ้าสองคนให้ไปตามไทจือเมื่อพบปะกันแล้ว เหตุไรจึงไม่รีบพาตัวมา กลับพากันไปเที่ยวเสพสุราอาหารและพักนอนในโรงเตี๊ยมจนเกิดเหตุร้ายขึ้นอีกเช่นนี้ โทษของเจ้าถึงต้องตัดศีรษะถึงสองคนจึงจะสมแก่ความผิด ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงกล่าวชี้แจงว่าเพราะหนังเข่งหวยกงจูชวนไป ข้าพเจ้าได้พยายามวิงบอนสักเท่าไหร่ไทจือไม่ยอมกลับ ข้าพเจ้าก็จนปัญญาการเป็นดังนี้ เนี่ยจะมาลงโทษข้าพเจ้าอย่างไรได้ นางไซปอหยีได้ฟังยิ่งโกรธจัดตวาดอีกว่า เจ้าสองคนมีความกลัวเกรง และเคารพนับถือนางเคงหวยกงจูหญิงชั่วนอกใจผัวยิ่งกว่าเรากันนั้นหรือ จึงได้อุตส่าห์ติดตามกันไป หากไม่คิดเห็นดังนั้นแล้วก็ควรต้องรีบกลับมาแจ้งให้เรารู้ก่อนจึงจะชอบ ลักก่องังกับลิบใบเหลงตอบว่า ข้าพเจ้าจะไปเห็นคนอื่นดีกว่าเนี่ยก็ไรได้ แต่การเดินทางย่อมรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหิวโหย เมื่อเห็นโรงเตี๊ยมแล้วก็ต้องแวะรับประทานบ้างเป็นธรรมดา ฉะนั้นขอเนี่ยจงกรุณายกโทษให้ข้าพเจ้าสักครั้งหนึ่งเถิด ขณะที่นางไซปอหยีกำลังดุว่าอยู่นั้น เสียงดังได้ยินไปถึงพระกัน พระเจ้าสองหลีจงฮองเตจึงตรัสใช้ให้บุญจงหวยมาไต่ถามว่าเกิดเรื่องอะไรกัน นางไซปอหยีกับลักก่องังลิบใบเหลงต่างเล่าเรื่องให้ฟัง แล้วบุญจงหวยก็นำความไปกราบทูล พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ทรงทราบจึงตรัสห้ามนางไซปอหยีว่า อย่าเอาโทษแก่ลักก่อง้างลิบใบเหลงเลย เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ความผิดตกอยู่แก่เตียวบูจงไทจือเอง ซึ่งมิควรจะติดตามนางเข่งหวยกงจูไป ถ้าขืนไม่เอะอะซักถามกันอยู่ร่ำไร ไทจือจะถูกฆ่าตายเสียเปล่า ฉะนั้นเจ้าจงรีบคิดอ่านยกกองทัพไปช่วยแก้ไขโดยเร็วเถิด นางไซปอหยีมิอาจขัดรับสั่งจึงถวายคำนับแล้วรีบมาจัดขบวนทัพมีจำนวนทหาร50,000ให้ลักก่องั่งกับลิบใบเล้งเป็นทัพหน้า และแซงกำชับโดยว่า ถ้าไทจือเป็นอันตรายอย่างหนึ่งอย่างใด เราจะลงโทษตัดศีรษะเจ้าสองคนเสียให้จงได้ ลักก่องั่งกับลิบใบเล้งได้ฟังแทนที่จะตกใจกลัว กลับหัวเราะแล้วว่า ถ้าไทจือถึงที่ตาย ข้าพเจ้าทั้งสองก็ยอมตายด้วย ไม่ได้นึกเสียดายหรืออาลัยแก่ชีวิตดอก ครั้นนางไซปอหยีจัดกองทัพเสร็จก็รีบยกออกจากเมืองโลจิวไปสวนทางกับเตียวบูจงไทจือและซางซือยงดังกล่าวมาแล้วนั้น พอนางไซปอหยีไปถึงแดนเมืองซัวไซก็ตรวจดูลู่ทางเห็นเป็นชัยภูมิ จึงให้ทหารตั้งค่ายมั่นลงไว้ และลักก่องั่งกับลิบใบเหลงคุมทหารไปสืบข่าวดูว่า ข้าศึกได้จัดการป้องกันเมืองซัวไซไว้แข็งแรงสักเพียงไร ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงไปถึงหน้าเมือง เห็นภายในเมืองสงบเงียบคล้ายกับไม่มีผู้คน แต่ประตูปิดหมดทุกประตูก็นึกสงสัย จึงกลับมาเล่าให้นางไซปอหยีฟังแล้วว่า ชรอยเมืองซัวไซจะกลายเป็นเมืองปีศาจเสียแล้วดอกกระมัง นางไซปอหยีว่าคงไม่ใช่เช่นนั้น เห็นจะเป็นด้วยพวกข้าศึก คิดอุบายลวงเราอย่างใดอย่างหนึ่ง ฉะนั้นควรจะไปร้องด่าท้าทายให้มันออกมารบเพื่อดูกำลังสักครั้งหนึ่งก่อน แล้วถึงค่อยคิดอ่านกันใหม่ ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงรับคำแล้วก็ยกทหารไปร้องด่าท้าทายที่หน้าเมือง โดยถ้อยคำหยาบช้าต่างๆ ทหารหวนซึ่งรอฟังเหตุการณ์อยู่หน้าเมืองได้ยินเสียง พากันนำความไปแจ้งแก่เพกเซียนซือ เพกเซียนซือหัวเราะแล้วกล่าวกับเล่าคางอ่องว่า ไอ้พวกข้าศึกมันจะมาหาที่ตายทางนั้น ถ้าท่านไม่เชื่อ จงไปคอยดูด้วยตาเองเถิด พูดแล้วสั่งให้จัดโต๊ะสุราอาหารต่างๆและเครื่องมโหรีไปเตรียมไว้บนหอรบจงพร้อม ครั้นทหารหวนจัดการเสร็จตามคำสั่ง เพกเซียนซือจึงชวนเล่าคังอ๋องกับนายทัพนายกองทั้งปวง ขึ้นไปนั่งเสพสุราอาหารบนหอรบ และบางคนก็ขับกล่อมมโหรีร้องเพลงประสานเสียงดังก้องกังวาน นางมอฮูเจียนางเซียวเซียนจัวกับนางยี่หนึ่งเกย ก็ปฏิบัติยั่วยวนเล่าคังอ๋องด้วยจริตมารยาต่างๆลักก่องั่งกับลิบใบเหลงยืนม้าขุมทหารมองดูอยู่เบื้องล่างเห็นดังนั้น ก็ยิ่งนึกอัศจรรย์ใจคิดว่าเรามาท้ารบ แต่เหตุไรพวกมันจึงไพล่มาเสพสุราอาหาร เล่นมโหรีอวดเราเช่นนี้ดูผิดทียิ่งนัก ครั้นมองดูต่อไปอีกก็เหลือบเห็นนางมอฮูเจียกับนางเซียวเซียนจัวนางยี่หนึ่งเกย กำลังปฏิบัติยั่วยวนเล่าคังอ๋องอยู่ ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงอดปากอยู่มิได้จึงร้องตะโกนไปว่า ไอ้เล่าคังอ๋อง มึงสิ้นปัญญาหาคนมาปรนนิบัติไม่ได้แล้วหรือ จึงไปเอาอีปีศาจสามตัวนั่นมาปรนนิบัติแทน เล่าคังอ๋องได้ยินไม่ถนัดก็นึกสงสัย และยังไม่รู้แน่ว่า ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงว่าผู้ใด จึงหยอกเย้าปีศาจสามนางต่อไปอีกอย่างเพลิดเพลิน และปีศาจสามนางก็รินสุราใส่จอกส่งให้แก่เล่าคังอ๋องเพกเซียนซือกับนายทัพนายกอง ซึ่งได้รวมโต๊ะเดียวกันนั้นจนทั่วแล้ว ต่างยกจอกสุราขึ้นดื่มพร้อมกัน และสนทนากันอย่างสนุกสนาน ลักก่องั่งเห็นจอกสุราก็นึกกระหายจนน้ำลายไหล เลยพานโกรธแค้นหนักยิ่งขึ้น จึงพูดกับลิบใบเหลงว่า ไอ้พวกนี้มันหยามนำหน้าเรายิ่งนัก เห็นสมควรจะต้องควบคุมทหาร เข้าโจมตีหักขึ้นไปบนหอรบจับมันฆ่าเสียให้จงได้ จึงจะสมกับความแค้น ลิบใบเหลงนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วว่า เราควรจะกลับไปปรึกษานางไซปอหยีเสียก่อนเถิดว่าจะให้ทำประการใด ถ้าเราขืนด่วนตีหักขึ้นไป เกลือกว่าต้องอุบายของมันแล้วจะเสียที ลักก่องางว่ามันจะมีอุบายอะไร นอกจากกินเหล้าเล่นมโหรีหยอกผู้หญิงอวดเราแล้ว ไม่เห็นมีทหารอยู่ประจำรักษาหน้าที่บนเชิงเทินเลยสักคนเดียว เมื่อเจ้ากลัวเกรงว่าจะต้องอุบาย ก็จงรีบกลับไปบอกเถิด ส่วนเราจากตีหักขึ้นไปเวลานี้ให้จงได้ ว่าแล้วก็ขับม้านำทหารเข้าไปใกล้เชิงกำแพงเมือง เอาบันไดหกพาดปีนป่ายจะขึ้นข้างบน ทันใดนั้นทหารหุ่นซึ่งเพกเซียนซือปลุกเสกเอาไว้เหมือนคนจริงๆซุ่มอยู่บนกำแพงเมือง ก็โผล่หน้าออกมา พุ่งแหลนลาวและระดมยิงเกาทันประดุจหาฝน ต้องไพรพลฝ่ายลักก่องัง บาดเจ็บล้มตายลงหลายคน ลักก่องั่งยิ่งโกรธจัดพยายามควงกระบองป้องปัด และปีนป่ายขึ้นบนกำแพงจนได้ แล้วรุกไล่พวกทหารหุ่นเหล่านั้นบางตัวถูกตีจนล้มกลิ้งกระเด็นไปแล้วกลับลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีก ลักก่องางเห็นเช่นนั้นก็นึกประหลาดใจ พยายามออกกำลังหวดซ้ายไปขวา หนักเข้าพวกทหารหุ่นก็ยิ่งประดาหน้ารุมล้อมเข้ามาหนาแน่น ลักก่องังตีสักเท่าไหร่ทหารหุ่นก็ไม่รู้จักตาย ในที่สุดลักก่องังก็หมดกำลังล้มลง ทหารหุ่นก็ตรูกันเข้าจับตัวมัดไว้ได้ นำไปส่งแก่เพกเซียนซือ เพกเซียนซือเสพสุราพลางหัวเราะพลาง สั่งให้เอาตัวลักก่องังไปแขวนไว้บนหอรบ เพื่อจะให้พวกข้าศึกตามมาช่วยแก้แค้นกันอีก ขณะนั้นลิบบายเหลงไปตามนางไซปอหยีมาถึง พอดีลักก่องังถูกจับมัดแขวนอยู่ ทั้งสองคนต่างมีความตกใจ ไต่ถามทหารฝ่ายที่ถอยหนีกลับมาได้ความว่า พวกทหารข้าศึกล้วนแต่มีวิชาอาคม ฆ่าฟันไม่รู้จะตายเลยสักคนเดียว นางไซปอหยีได้แจ้งเช่นนั้นก็นึกหลากใจ ครั้นกวาดตามองดูบนหอรบ เห็นนางม่อฮู้เจียนางเซียวเซียนจัวนางยี่หนึ่งเกย กำลังปรนิบัติเล่าคังอ๋องอยู่ก็จำได้ เลยนึกเดาไปว่า ปีศาจสามนางนั้นคงไปชวนปีศาจอื่นๆมาช่วยเล่าคังอ๋องทำการรบพุ่งป้องกันเมืองเป็นแน่ จึงเอาความที่นึกนั้นพูดให้ลิบใบเหลงฟัง แล้วกล่าวสืบไปอีกว่า เราต้องคิดอ่านช่วยแก้ไข เอาลักก่อง่างลงมาให้ได้เสียก่อนเถิด ลิบใบเหลงถามว่า เนี่ยจะแก้ไขประการใด โดยพวกข้าศึกมันจับตัวไปมัดไว้บนที่สูงเช่นนั้น นางไซปอหยีว่าไม่ยากนักดอก แต่ท่านต้องไปยืนคอยระวังอยู่เบื้องล่าง อย่าให้พวกข้าศึกทำร้ายลักก่อง่างอีกได้ ลิบใบเหลงรับคำแล้วก็คอยท่วงทีอยู่ นางไซปอหยีจึงหยิบเอาเกาทันขึ้นพาดซ้ายไม้เล็งยิงขึ้นไปสองดอกซ้อนๆกัน ลูกเกาทันเหล็กอันคมกล้าแล่นไปตัดเชือกสองเส้นที่มัดลักก่อง้างแขวนอยู่นั้นขาดออกทันที ลักก่อง้างตกจากหอรบ หล่นลงไปในคูน้ำหน้ากำแพงเมือง แต่มือและเท้ายังถูกเชือกมัดอยู่ ลักก่อง้างว่ายน้ำไม่ได้ก็หน้าขมำจมลงไป และสำลักน้ำอยู่ครู่หนึ่ง ลิบใบเหลงจึงไปฉุดเอาตัวขึ้นจากคู แล้วแบกใส่บาพามาหานางไซปอหยี ต่างช่วยกันแก้มัดออกแล้ว ลักก่อง่างลุกขึ้นได้ ก็พ่นโคลนออกจากปากใส่หน้าลิบใบเหลงพลางว่า มันจะไปช่วยเร็วๆหน่อยก็ไม่ได้ ปล่อยให้เราสำลักน้ำและกินโคลนก้นคูเสียแทบแย่ ลิบบายเหลงหัวเราะและว่า นั่นแหละสมกับที่เจ้ากระหายสุราอาหารของไอ้ข้าศึกมันนัก จึงกินน้ำกับโคลนแทนไปให้อิ่มก่อนเถิด หากเราไม่บอกเนี่ยเนี้ยให้มาช่วยไว้แล้ว เจ้าก็ต้องถูกมัดแขวนตายอยู่บนหอรบนั่นเอง นางไซปอหยีได้ฟังอดนึกขำไม่ได้จึงหัวเราะบ้าง พลางว่าแกลักก่องางว่า ไอเรื่องสุรานี่แหละหลายหนหลายครั้งแล้วไม่รู้จักเข็ดหลาบสักที และครั้งนี้ก็เพราะกระหายสุราอีกนั่นแหละ จึงอุตส่าห์ตีหักขึ้นไป จนถูกพวกข้าศึกจับได้ ช่างไม่รู้สึกระอายใจบ้างเลยหรือ ลักก่องางแกว่ามิใช่เช่นนั้นดอก ขอเนี่ยเนี้ยอย่าเข้าใจผิด และอย่าเชื่อไอ้ลิบบ้ายเล้งมันนักเลย ซึ่งอันที่จริงพวกข้าศึกมันทำยามนำหน้าจนเกินควรนัก ข้าพเจ้าอดโทสะอยู่มิได้จึงตีหักขึ้นไป และเวลานี้มันก็ยังทำเช่นนั้น เนี่ยเนี้ยก็เห็นด้วยตาเองมิใช่หรือ นางไซปอหยีแหงนหน้าขึ้นมองดูบนหอรบเห็นพวกข้าศึกเสพสุราอาหาร และสำแดงกิริยาเยาะเย้ยด้วยประการต่างๆ บางคนเช่นเพกเซียนซือโผล่หน้าออกมาร้องว่าอีนางหน้าดำ มึงมีปัญญาสามารถแก้พวกของมึงให้รอดพ้นไปได้ก็จงลองตีหักเข้ามาในเมืองบ้างเถิด ส่วนปวยปุดโหร้องว่า มึงเอาระฆังวิเศษของกูไปซ่อนไว้ที่ไหนจงเอาคืนมา หาไม่วันนี้ มึงคงไม่ได้กลับไปเห็นหน้าผัวมึงอีกแล้ว นางไซปอหยีได้ฟังมีความโกรธตวาดว่า พวกมึงจับเอาเตียวบูจงไทจือไปไว้ที่ไหน จงเร่งส่งกลับคืนมาโดยเร็ว ส่วนระฆังของมึงนั้น มันไม่ใช่ของวิเศษอะไรดอก กูจึงเอาไปให้เด็กเล่นเสียแล้ว และถ้ามึงอยากได้คืนกูจะไปหาซื้อมาให้ใหม่ และเรื่องที่มึงท้าให้กูตีหักเข้าไปนั้น มึงอย่าเข้าใจว่ากูจะไม่กล้า แต่ถ้าพวกมึงมีกำลังฝีมือเก่งจริงแล้ว ก็จงออกมารบกับกูก่อนเถิด เพกเซียนสื่อว่าพวกกูไม่ต้องออกไปรบกับมึงให้เสียเวลาดอก แต่ปักเต็กเต้าหยินกับพวมสงเต้าหยินนั้น พอได้ยินนางไซปอหยีถามถึงเตียวบูจงไทจือก็นึกสงสัย เพราะเตียวบูจงไทจือ ได้หนีไปกับซังซือยงแล้ว ก็คิดว่าคงจะไม่ได้พบกันจึงแกล้งร้องบอกไปบ้างว่าไอเตียวบูจงผัวของมึงนั้นกูได้จัดการส่งวิญญาณไปให้แกเงียมล่ออ๋องเสียแล้ว เมื่อมึงต้องการจะพบก็จงก้มคอลงเข้ามารับคมอาวุธของกูก่อนเถิด นางไซปอหยีได้ฟังยิ่งเพิ่มความโกรธเป็นอันมาก คิดว่าถ้าเตียวบูจงไทจือตายจริงจะต้องฆ่าไอ้พวกข้าศึกเสียให้สมกับความแค้นจงได้ ถึงตัวจะตายก็ไม่เสียดายแก่ชีวิต คิดแล้วจึงหยิบเอาเกาทันมายิงขึ้นไปบนหอรบหลายทีซ้อนๆกัน ลูกเกาทันแล่นไปถูกปากเตกเต้าหยินที่ต้นคอ และถูกนางม่อฮูเจียที่หัวไหล่ ทั้งสองคนรู้สึกเจ็บปวดล้มลงทันที เล่าคังอ๋องกับนายทัพนายกองทั้งปวงเห็นดังนั้นก็ตกใจแตกตื่น รีบวิ่งหนีลงจากหอรบเป็นโอลหม่าน คงเหลืออยู่แต่เพกเซียนซือ ช่วยพยุงผู้บาดเจ็บทั้งสองคนให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วเป่ามนถอนลูกเกาทันออก บาดแผลก็หายสนิทดังเก่า ปากเตกเต้าหยินกับนางม่อฮูเจียไม่รู้สึกเจ็บปวดอย่างไรเลย แล้วรีบหนีตามเล่าคังอ๋องลงไปเบื้องล่างบ้าง ส่วนเพกเซียนซือยังอยู่บนหอรบ และคอยหลบลูกเกาทันพลางสั่งทหารหุ่นให้ระดมยิงเกาทันโต้ตอบออกไปบ้าง นางไซปอหยีกลัวลูกเกาทันจะถูกทหารฝ่ายตน จึงสั่งลักก่องั่งกับริบบายเหลง ให้คุมทหารถอยออกไป ส่วนนางเองรีบอ่านมนต์มิให้อาวุธต่างๆต้องกาย แล้วขับม้ามังกรของไทจือรุกเข้าไปแต่ผู้เดียวด้วยความองอาจ พอจวนจะถึงกำแพงเมืองก็เพ่นลงจากม้ามังกร ชักกระบองคู่มือซึ่งเหน็บไว้ที่ข้างหลังออกมากวัดแกว่งพลางร้องบอกม้ามังกรว่ากลับไปก่อนเถิด แล้วนางไซปอหยีก็ข้ามขู่เพ่นขึ้นกำแพงเมืองด้วยความว่องไว ทหารหุ่นซึ่งล้วนแต่เป็นภูตผีปีศาจ ก็ตรูกันเข้ารุมล้อมทำร้าย นางไซปอหยีหวดซ้ายไปขวา ตีด้วยกระบองล้มกลิ้งระเนระนาด แต่แล้วทหารหุ่นเหล่านั้นก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีก นางไซปอหยีรู้แน่ว่าเป็นทหารปีศาจ จึงเร่งมือตีตะลุยบุกรุกไปจนกระทั่งถึงบนหอรบ แล้วเงื้อกระบองตรงเข้าตีเพกเซียนซือ เพกเซียนซือยกไม้เท้าวิเศษขึ้นรับไว้ได้ เลยต่างฝ่ายต่างสู้กันเป็นสามารถ นางไซปอหยีกำลังมากกว่า พอได้ท่าก็หวดเพกเซียนซือถูกกลางตัวกระเด็นออกจากหอรบ ลงไปนอนดิ้นปัดปัดอยู่ที่พื้นดิน สักครู่หนึ่งจึงสำรวมใจ อ่านมนลุกขึ้นได้ และมีความโกรธแค้นยิ่งนัก จึงหยิบเอาทองแดงแผ่นหนึ่งเท่าฝ่ามือรูปกลมคล้ายกระทะออกมาจากอกเสื้อ แล้วอ่านมนโยนขึ้นไปบนอากาศ พลางร้องบอกแกนางไซปอหยีว่า มึงจงระวังตัวให้ดีเถิด นางไซปอหยีอยากจะรู้ว่าเป็นของอะไรจึงแงนหน้ามองดู ทันใดนั้นแผ่นทองแดงก็กลับกลายเป็นกระทะใหญ่ลอยมา นางไซปอหยีหลบไม่ทันก็ยกมือขึ้นผลักดันไว้ แต่รู้สึกว่ากระทะใหญ่นั้นมีน้ำหนักมากเหลือเกินสุดกำลังที่จะต้านทานไว้ นางไซปอหยีจึงถูกกระทะวิเศษครอบอยู่บนหอรบนั้นเอง เพกเซียนซือมีความดีใจร้องบอกเล่าคังอ๋อง กับบรรดานายทัพนายกองทั้งปวงให้ตามตนขึ้นไปดู เล่าคังอ๋องกลับพลอยมีความดีใจ ใครจะเปิดดูหน้านางไซปอหยีให้ถนัดชัดเจน แต่เพกเซียนซือห้ามไว้ว่าจะเปิดดูเวลานี้ยังไม่ได้ ต่อเมื่อครบกำหนด3 วันจะบังเกิดความร้อนแรงในกระทะนั้น นางไซปอหยีจะทนอยู่ไม่ได้ ต้องขาดใจตายไปเอง เล่าคังอ๋องได้ฟังก็กล่าวคำยกย่องเพกเซียนสื่อว่าเป็นผู้มีความสามารถด้วยประการต่างๆแล้วเพกเซียนสื่อก็ให้ทหารหวน ตะโกนร้องบอกลักก่องางกับลิบใบเหลงว่า อีนางหน้าดำนายของพวกมึง ถูกจับครอบไว้ในกระทะใหญ่ใบนี้แล้ว และอีก3 วันมันจะต้องตาย พวกมึงจะคิดอ่านแก้ไขประการใดก็จงเร่งตีหักเข้ามาอีกเถิด ลักก่องังกับลิบใบเหลงได้แจ้งเช่นนั้นก็มีความตกใจเป็นอันมาก และไม่คิดอ่านที่จะสู้รบเพราะรู้ว่านางไซปอหยีถูกทำด้วยของวิเศษแล้วจึงพร้อมใจกันนำม้ามังกรของไทจือและคุมทหารทั้งกองทัพ ออกเดินทางมุ่งกลับไปยังเมืองโลจิว